สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผม Torsosad นะ วันนี้ผมจะมาสอนทำเสื้อขายใน Roblox นะครับ ก็คือแบบนี้เลยนะ ซึ่งขั้นต่ำมันต้องมี สิบ Robux ในการทำนะครับ ก็จำไว้เลยนะครับ ต้องมี สิบ Robux นะ แต่ขั้นแรกครับ เราต้องมีแอปแอปนึงนะครับ ก็คือแอปนี้ครับ ก็คือเดี๋ยวมันชื่อว่า i b Pen อะไร i b Pen X นะครับ ซึ่งไปหาโหลดกันมานะครับถึงจะทำเสื้อได้ ขั้นตอนถัดไปนะครับ ให้เราเข้ามา Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปว่า Roblox Shirt Template นะครับ หลังจากที่มาถึงแล้วนะให้กดคำว่ารูปภาพนะ เห็นไหมข้างบนนะ กดไปปุ๊บ ให้เลือกรูปที่สามนะครับ คือรูปนี้นะ รูปดำๆเนี่ย เนี่ยรูปนี้ครับ เดี๋ยววงให้ดูนะ รูปนี้นะครับ ให้เลือกรูปนี้นะ แล้วลบ copy รูปนี้มาเลยนะครับ ให้คัดลอกมาเลยนะ ดาวน์โหลดรูปนี้มาเลยนะ หลังจากที่เราดาวน์โหลดรูปนี้เสร็จแล้วให้เข้าแอปนี้นะครับ ไอแอปนี้เราก็กดแกลเลอรี่ของฉันนะครับ แล้วกดบวกนะครับ ที่วงไว้หมดเลย แล้วกดนำเข้ารูปภาพนะครับ แล้วกดรูปภาพนะครับ แล้วกดยกเลิก กด layer นะครับ กดนำเข้ารูปภาพก็คือตรงกล้องนะครับ แล้วก็กดนำเข้ารูปภาพอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วกดถูกต้อง กดยกเลิก แล้วกดเหมือนเดิมเลยครับ จนกว่าจะได้สามสาม layer นะครับ แล้วกดยกเลิกเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมเลยครับ จนกว่าจะได้สาม layer แล้วให้กดเลือกมาที่ layer ที่หนึ่งครับ layer นี้คือ layer ในการลงสีนะครับ คือจะเป็นการทำเสื้อนะครับ ซึ่งถ้าเลือกภาพมาถูกนะครับ สีมันจะไม่ออกนอกเส้นเลยครับ มันจะเป็นอย่างนี้เลย เดี๋ยว ให้เราเลือกนี่ก่อน เรียกเขาเรียกอะไรวะ ไอ้ที่ระบายแบบตามใจเลยครับ มันจะเลือกแบบนี้นะครับ ถ้าเลือกภาพมันถูกมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ สีมันจะไม่ออกข้างนอกเลยนะ ถ้าเลือกภาพถูกอะ ถ้าเลือกผิดมันจะออกนะครับ ต้องเลือกให้ถูกด้วยนะ เดี๋ยวผมจะไม่อธิบาย ถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็คือแบบถูกนะครับ แต่ผมจะไม่อธิบายนะครับว่าส่วนไหนส่วนไหนเป็นส่วนไหนนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ขอลบก่อน เริ่มจากส่วนแรกเลยครับ ไอ้ส่วนนี้คือส่วนส่วนที่ผมซูมเข้าไปก็คือที่ผมขีดเส้นไว้เนี่ย ส่วนนี้ก็คือส่วนแขนนะครับ แขน นี่ครับ แขนหมดเลยนะครับ นี่จะเป็นส่วนแขนนะครับ แขนขวาแขนซ้ายก็ดูเอาเลยครับ ซึ่งนี่คือบริเวณแขนนะครับ ส่วนต่อไปคือส่วนลำตัวนะครับ ขอลบแป๊บนึง ส่วนถัดไปคือส่วนลำตัวนะครับ คือส่วนนั้นเลยนะครับ ที่ข้างบนนั่นแหละ ข้างบนส่วนแขนแค่นั้นแหละ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มลงสีเลยนะครับ นี่ครับ ข้างบนคือส่วนหลังนะ จำไว้เลย ข้างบนคือส่วนหลังนะครับ เอ้ย ส่วน ส่วนลำตัวหลังเหี้ยอะไรล่ะ ส่วนลำตัวนะครับ ข้างบนจะเป็นส่วนลำตัวนะ ซึ่งสมมติว่าผมจะทำเสื้อเป็นเสื้อแขนสั้นอะไรกันนะครับ สมมติว่าผมจะทำเสื้อแขนสั้นนะ ผมก็ต้องระบายสีตรงนี้ออกนะครับ ซึ่งผมจะไม่ทำให้มันตรงนะครับ เพราะผมขี้เกียจทำ จากนั้น ผมเออ ผมคิดก่อนจะทำเสื้อแบบไหนดีคิดไม่ออกแล้ว เดี๋ยวผมจะไม่อ่านต่อส่วนข้างบนจะเป็นส่วนลำตัวนะให้จำไว้ครับ ผมจะทำเป็นแขนยาวดีกว่า นะแล้วก็จะเราจะสามารถสมมติว่าผมอยากจะ ง่ายๆข้อความนะครับ สมมติว่าผมอยากจะเขียนชื่อช่องตัวเองไว้ตรงกลางอกนะผมก็เลือกได้เลยนะครับ ซึ่งสามารถเลือกเลยนะครับจะทำแบบสไตล์ไหนนะผมก็จะเขียนไว้ว่า Torsosad XD แล้วกันนะ อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยหนึ่งนะครับไม่หน่อยน่าจะเยอะเหมือนเดิมเลยนะ นี่ครับก็ทำไมในออกเขียนน้ำปีเลย แบบเปลี่ยนสีกัน เป็นสีม่วงแล้วครับสีโปรดผม นี่ครับสมมติว่าผมอยากจะเอาชื่อช่องตัวเองแปะกลางอกเนี่ยก็ แปะได้เลยครับซึ่งผมก็ไม่ได้อยากแปะนะครับ ใครที่อยากแปะก็ลบเลยนะครับส่วนผมไม่ไม่อยากแปะนะครับแต่ผมก็จะลบแล้วนี่จะทำเป็นตัวอย่างเฉยๆนะ ผมลบเลยนี่ครับถ้าใครไม่อยากแปะก็ลบได้เลย นี่มันจะกลายเป็น layer ที่สองเลยนะครับถ้าเราจะเขียนข้อความอ่ะมันจะเปลี่ยนเป็น layer สองเลยนะ ถ้าทุกคนสังเกตอ่ะ นี่ครับสามารถเลือก layer ที่หนึ่งนะถึงจะสามารถลบได้นะครับต้องเป็น layer ที่หนึ่งนะครับถึงจะลบได้ ผมจะทำให้แขนสั้นอะไรอย่างนี้ก็ต้องเอา layer ที่หนึ่งมาลบเลยอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาตกแต่งแล้วกันนะผมจะตกแต่งเป็นสีขาวแล้วกัน กดยกเลิกไปนะครับ เลือกเป็นสีขาวแล้วผมจะทำเป็นจุดเล็กๆแล้วกันนะครับ หลังจากที่ผมตกแต่งอะไรเสร็จแล้วนะครับใครที่ตกแต่งเสร็จแล้วหรือว่าวาดรูปอะไรสวยไงก็เอาทำเลยนะครับ ก็สามารถตกแต่งได้เลยนะครับสำหรับผมก็ขี้เกียจใครที่แบบทำอะไรเสร็จแล้วก็ให้กดตามเลยนะแป๊บนึงนะ ถ้าใครอยากจะเอานำภาพรูปภาพก็สามารถเลือกเลยครับซึ่งผมไม่มีนะ สำหรับใครที่แบบทำเสร็จแล้วก็แค่กดข้างล่างเลยครับแล้วกดบันทึกรูปภาพ กดโอเค แล้วเข้าไฟล์ไปดูได้เลยนี่ครับก็จะเป็นอย่างนี้เลย หลังจากนั้นให้เรากดไปที่ Google นะครับ แล้วก็เขียนว่า Roblox นะ หลังจากเขียนที่ Roblox เสร็จแล้วให้เรากดอันแรกเลย Roblox หลังจากที่มาหน้านี้แล้วนะครับขึ้นหน้านี้เป็นไง หน้านี้นะครับให้กดดำเนินการในเบราว์เซอร์นะครับใครที่ลงทะเบียนแล้วก็ลงเลยครับ ใครที่ยังก็ลงทะเบียนไปนะครับซึ่งผมลงทะเบียนแล้ว หลังจากที่มาหน้านี้นะครับ ให้เรากดคำว่าสร้างสรรค์นะครับเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ครับกดสร้างสรรค์ที่วงไปเลยนะครับกดไป หลังจากที่เรากดคำว่าสร้างสรรค์นะครับ ให้เรากดสามจุดจุดที่มันเป็นขีดๆอ่ะนะครับ ไม่ใช่จุดดิสามขีดอ่ะเออกดไปนะครับ แล้วก็กดไอ้รูปภาพแล้วที่เป็นรูปภาพอันที่สองนะ กดไปแล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะ เน็ตผมกาก หลังจากที่มาแล้วให้กด Ultra Item นะครับ Ultra Item อะไร แล้วกดคำว่า Classic นะครับ แล้วกดตรงนั้นนะครับที่วงไว้ แล้วกด Classic Shirt นะครับ คลิปมันจะไปไวหน่อยนะ ใครที่ดูไม่ทันก็ นั่นแหละดูไม่ทันครับ หลังจากมาหน้านี้แล้วนะครับ นี่ครับเสื้อสองตัวสามารถไปซื้อได้นะครับ หลังจากมานี้นะครับให้กดอัปโหลดนะครับ แล้วกดอัปโหลดอีกทีนึง แล้วก็เลือกภาพได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ตั้งชื่อได้เลยครับ ตามใจชอบเลย ผมจะตั้งชื่อว่าโตโซแซดแล้วกันนะ หลังจากที่เราเขียนอะไรเสร็จนะครับ ให้กดอัปโหลดและสิบ Robux ครับจำเป็นต้องมีสิบ Robux ถึงจะอัปโหลดได้นะ ซึ่งผมก็หมดตูดแล้วครับ ซึ่งก็ผมก็สามารถทำได้นะ สมมติว่าอัปโหลดได้แล้วใช่ไหม สมมติว่าอัปโหลดได้แล้วใช่ไหมแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมสมมติก่อน ถ้าสมมติว่าอัปโหลดถ้าสำเร็จแล้วครับ มันจะไปหน้านี้นะครับ หน้าแรกเลย แล้วก็กดเหมือนเดิมครับ Ultra Item Classic แล้วกด Classic Shirt เหมือนเดิมเลยนะครับ สมมุติว่าเออเสื้อแรกของผมเป็นเสื้อที่เพิ่งอัปโหลดมันยังไม่โหลดนะครับ ให้เรากดมา เห็นไอ้ all sale ใช่ไหมครับ ที่จริง all sale ถ้าเป็นเสื้อใหม่มันจะยังไม่กดเปิดนะครับ มันจะปิดอย่างนี้ให้เรากดเลย แล้วสามารถตั้งราคาได้เลยครับ สมมติว่าผมตั้งมาสิบ Robux แล้วนะ นี่ครับ แล้วกด save เลยครับ แค่นี้ครับ เราก็สามารถทำเสื้อได้แล้วครับ ก็กดเข้า Roblox ไปดูได้เลยนะครับว่าเสื้อเราหน้าตาเป็นยังไงนะนี่ครับ เสื้อผมก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ นี่สำหรับเสื้อนี่ก็ฝากด้วยนะครับ ก็เพียงแค่สิบ Robux เองนะ มีสองแบบให้เลือกเลยนะครับ ฝากด้วยนะครับ เสื้อผมนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้สำหรับใครที่ดูจนจบก็ขอบคุณครับ
ชมเอ่ยชมงามพลามแท้และตะลึงได้เจอเพียงครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งและตึงใจ แค่เพียงครั้งเดียวสมัครที่ลมรักลาย